ดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทยยายเตื่อยอีกแล้วพี่น้องวันนี้ยายเตื่อยพาพี่น้องมาอ่าเที่ยวเมืองมุกด้วยพี่น้องเนาะมาชมสวนมัน บ้านเกิดเมืองนอนพี่น้องวันนี้ยายเตื่อยพาชมสวนมันปลูกในนาพี่น้อง อ่ะยามหน้าเฮาก็ปลูกข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ยามหน้าเฮาก็ปลูกข้าว อ่ายามยามเอาข้าวออกแล้วเฮาก็มาปลูกมันพี่น้อง เบิ่งมันนะคะยายเตื่อยบ่ได้เป็นคนปลูกนะพี่น้อง แม่งเสียงบ่มีบ่มีไม้ในมือถือเนาะ เสียงมันไก่มันก็บ่ได้ยินเลย
กองดากใส่กล้อง
บ่เว้าดอกย่างซื่อโลด เดี๋ยวสิไปพาก
เฮ้ย เฮ้ย นาง ลงหัวแล้วเด้ล่ะ
ตบเอาแน่พี่น้องอันนี้ก็ให้ที่สองพี่น้อง ยายเตื่อยกับมาเบิ่งนะคะผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเห็นว่า อ่า เห็นว่านะคะมันเป็นมันจักเดือนว่าสามเดือนบ่ยามสิลงหน้าเขาเจ้าก็ขุดออกพี่น้อง มันปลูกในหน้าไหมมันเป็นดินทรายเนาะค่ะหน้ายายเตื่อยนะคะ ดินยายเตื่อยนะคะดินดินนายายเตื่อยนะคะมันเป็นดินนาทรายมันเป็นทรายเนาะพี่น้องมันไม่ใช่ดินร่วนนะด้วนทรายเนี่ยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องมันเป็นดินทรายนะคะเนาะ นะคะ อ่ามัน นะมันก็งามได้พี่น้องบ่แม่นขี้ไร่นะคะ อีกบ่กี่เดือนเขาเจ้าก็สิทำการขุดนะคะพี่น้องเนาะเขานั่งขุดขายเนาะพี่น้อง คล้ายๆกับว่าเราอย่าทิ้งอ่าพื้นที่ให้ว่างเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข่าออกแล้วพี่น้องเฮาก็มาเอาปลูกมันใส่เนาะพี่น้องเนาะพี่เต้ยก็เห็นไอ้ยายแล้วใส่ปีนี้แหละพี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยมันงามกระดอกกระเดี่ยแท้ ปลูกอ่าไม่ต้องทำการดูแลเยอะนะคะสำหรับสวนมันอ่า อ่ามันในนาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ ฉีดปุ๋ย ตัวนี้ไม่ได้ฉีด
อันนี้อันนี้ฉีดปุ๋ยใช่ไหม
อืม
อ่าอันนี้ฉีดปุ๋ยนะคะ อ่านี่คือคือทำการฉีดปุ๋ยนะคะ อันนี้
ตัวนี้ไม่ได้ฉีด
แปลงนี้ไม่ได้ฉีดนะคะ นี่ แปลงนี้ไม่ได้ฉีด เพี้ยลงนะคะแปลงนี้เพี้ยลงนะคะ นี่ เขาเรียกเพี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟใช่ไหม อันนี้เพี้ยไฟนะคะพี่สมพรบอกว่าเพี้ยไฟนะคะ อ่าเพื่อนๆคนไหนนะคะดูสิ เพี้ยลงเต็มทั้งทุ่งเลยนะคะแปลงนี้ทั้งแปลงนะคะเป็นสีสีเหลืองๆนะด่างๆนะคะเหมือนมันมีอะไรสักอย่างกดอะไรสักอย่าง กูดกูดหมดเลยพี่น้องมันกูดหมดพี่น้องมันกูดหมดเลย อันนี้เขาเรียกมันอะไรไม่รู้นะคะเพราะยายเตยไม่สันทัดเรื่องมันนะคะสันสันทัดแต่เรื่องยางพารานะคะมันสำปะหลังนี่ไม่สันทัด ต้องถามพี่สมพรนะคะ อันนี้เพี้ยนะคะเพี้ยไฟนะคะใช่ไหมเพี้ยไฟใช่ไหม
เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟนะกูดหมดเลยแล้วทำไงมันหายเนี่ย
นี่ไง ฉีดยา
ยาอะไร ฮะ
ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ยบำรุงใบยาฆ่าเพลี้ยจะเป็นแบบนี้
อืม นี่เพี้ยใช่ไหม
อืมนี่
ทำไมมันมันได้กูดอ่ะ
มันออกเหมือนกับใบยางนี่แหละ
อืมนู่นนู่นตรงโน้นมันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่สาม หนึ่ง หนึ่งสอง สาม มีอีก
นี่ก็ลงเหมือนกันนี่เพี้ยลงหมดเลยนี่จะมีหัวไหม
ยังยังยังไม่ลง
นี่กี่เดือนแล้ว
สามเดือน
อุ้ยต้นนี้ทำไมมัน มันกองจองแกงแกงอย่างนี้นี่
ไฟจะเป็นแบบนี้
อันนี้อะไร
เพี้ยไฟเหมือนกัน
เบี้ยไฟไหม้ใช่ไหม
อืมเหมือนกับไฟไหม้เหมือนกับเราฉีดยาเผาไหม้กัมม็อกโซน
อืม
เป็นแบบนี้ เนี่ย นี่ เพี้ยลง หัวมันจะเน่า จะส่งผลให้เน่าถ้าฝนยังไม่ลงไม่มีปัญหาถ้าฝนน้ำท่วมจะเน่า
มัน
แต่ชักล่องไม่มีปัญหา เราบำรุงใบอย่างเดียว ทำให้ใบร่วง ใบอย่างเดียวแบบนี้ นี่แบบนี้
เอาใบออกทำไมอ่ะ
เนี่ยแบบนี้
เอาใบออกทำไมอ่ะ
ไม่ให้มันติดเชื้อ
หักยอดได้ไหม
ไม่ได้ตอนนั้นมันหักไปแล้ว โดยเร็ว เพราะว่าปะทะด้วยความร้อน อ่ะ
มายายเตยจะพาเดินไปสุดทุ่งนานะคะสุดแปลงมันนะคะ มา เดินมากับยายเตย วันนี้เพื่อนๆคงจะอ่าสงสัยเนาะ เอ๊ยยายเตื่อยพาทำคลิปอ่า พาทำคลิปไปดูยางพาราอยู่ดีๆทำไมวันนี้มาออกคลิป อ่ามันสำปะหลังนะพี่น้อง ยายเตื่อยมาเที่ยวบ้านพี่น้อง มามุกดาหารพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งนะคะมันแม่บอกว่าไปเบิ่งมันให้เด้อ อ่า มันน่ะจักมันเป็นหยังคล้ายๆเพียลงนี่แหละยายเตื่อยก็เลยพาไอ้สมพรเรามาเบิ่งนะพี่น้องได้ทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะไม่สันทัดนะบอกไว้ก่อนยายเตื่อยไม่สันทัดเรื่องการทำไร่นะคะทำสวนมันนะคะสำปะหลังนะคะ อาจจะไม่มีความรู้เลยนะทางด้านนี้นะคะเรื่องมันสำปะหลังนะคะเพราะยายเตื่อยอยู่แต่กับยางพารา ไม่ได้อยู่กับสวนมันสำปะหลังนะคะ ต้องถามคนเดินดินนี่คนเดินดินบอกเมื่อกี้นี้ นะพี่น้อง ว่ามันลงมันเป็นเอ่อ เกี่ยวไฟนะพี่น้องแม่ เป็นอีหยังดอกมือไทยก็ได้พี่น้องเลย เสียงกับกล้องคนละทิศละทางเอียงหูฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าก็หลายพี่น้องเลย แต่ว่ากับเมื่อกี้มือเขาก็สิได้ขุดแล้วนะคะเนาะพ่อว่าต้นมันประมาณซ้ำเนี่ยเขาก็สิได้ขุดแล้วพี่น้อง นะคะ กิโลก็ยังย่างอยู่เลยพี่น้อง อันนี้ที่ทำไว้ก็เราไว้กัน วัวกับควายเข้าไปกินสวนมันของเรานะคะ วัวควายที่เพื่อนๆชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ข้างๆนะคะอาจจะลอดเข้ามากินได้นะอันนี้เราก็เลยกันไว้นะคะกลัววัวควายมากินนะคะป้าเดินต่อไป เอาถอยมา เดี๋ยวมันจะเกินไป อันนี้เราก็จะเดิน รอบๆสวนมันของเรา ที่มาดูกันนะคะ มา เดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็จะกลับวนไปที่เดิม เสียงไม่ได้ยินนะ ต้องอนุรักษ์เราเขาเขาต้องไปไกลกล้อง ไปไกลกล้อง เรื่องว่าสิได้ยินบ่ เนาะพี่น้องเนาะ ไปละมืออื่นนี่ละเนี่ยจะลองมึงละ อันนี้อันนี้เป็นฟืนที่ออกจากในนานะคะ ที่ เขาไถเราก็เก็บขึ้นมาพาดไว้บนคันนาของเรานะคะ อันนี้อันนี้นะคะมันเป็นรอบครึ่งไร่นะคะ ที่เราจะขึ้นไปไม่รู้มันมีกี่ไร่ตรงนี้น่าจะเป็นสามไร่กว่าๆนะคะ แต่ปลูกมันไม่หมดนะคะ นี่ยายเตื่อยก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมท้องทุ่งนะคะ อันโน้นมันจะเป็นป่าปาล์มนะคะ ปาล์มน้ำมันนะคะซีกโน้นแต่ไม่ใช่ของยายเตื่อยนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านของเรานะคะ โน่นนั้นมันเป็นปาล์มน้ำมันนะคะที่เห็นนะคะ นี่คืออ่าทางอ่าบ้านของยายเตื่อยนะคะ จะบอกว่าชนบทก็ไม่ใช่นะคะ บ้านนอกก็ไม่ใช่นะคะ แต่อยู่ในป่า อันนี้เขาก็ไถ อันนี้เขาก็ไถกลบมาอ่าหญ้าไว้แล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะลงดำนะคะ เขาจะกลบหญ้าไว้ก่อน เพื่อที่จะให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ไม่ใช่โคกหนองนานะคะ แต่เป็นมันเป็นมันเป็นสวนมันสำปะหลัง นาค่ะนาแต่ว่าสวนมันสำปะหลังช่วงที่เราไม่ได้ทำนา ไอ้เตื่อยวันนี้ทำไมทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ วันนี้เปลี่ยนสไตล์การทำคลิปนะคะ ไม่บ่นไม่จมนะคะ แต่จะพูดให้ฟังเฉยๆคนที่ถ่ายคลิปก็พี่สมพรนะคะ ถือกล้อง คู่ใจของยายเตื่อยนะคะ คู่ใจ พาชมวิวนะคะโอ้แปลงนี้เพี้ยลงเยอะเลย พี่สมพรเห็นไหม เพี้ยลงเยอะไหม พี่ว่ามันจะเป็นหัวไหมพี่ ฮะ
เป็น
ไม่เป็นหัวเหรอ เขาเรียกเพี้ยอะไรทำไมมันเหลืองขนาดนี้ มันรอยใครเตะอะไรมา ลมพัดอย่างแรงค่ะวันนี้ที่ถ่ายคลิปนะก่อนมาถ่ายคลิป พายุเข้านะคะ ทางจังหวัดมุกดาหารนะคะ ลมพัดอย่างแรงเลย มะม่วงหล่นเต็มต้นเลย ข้างบนนี้จะงามนะคะแต่ข้างล่างนู่นเหมือนโดนยาฉีดเลย แต่ละแต่แปลงนี้เสือกไม่โดน แปลกไหมล่ะคะ แปลงข้างล่างนี่เหมือนโดนยาฆ่าหญ้าเลย แต่ข้างบนแปลงเดียวเพี้ยไม่ลงงงไหมล่ะพี่น้อง มันเป็นปีแรกนะคะที่ทำการปลูกมันสำปะหลัง ก็ถือว่างามโอเคอยู่เด้ นะคะ แปลงข้างบนนี้พ่นปุ๋ยนะคะ อันนี้ถือว่างามไหมพี่ตรงนี้
อืม อืม
แต่มันเสียดายเพี้ยลงเนาะ อันนี้ถือว่างามนะคะ แปลงนี้ อันนี้เพี้ยลงต้นนี้นะคะ เหมือนหวยจะออกบนใบมันเลย จะขึ้นกุดๆงอๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราก็อ่ามาถึงอ่า จุดสุดท้ายนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูซินะคะ อันนี้คือมันในนานะคะ ปลูกในนานะคะ ไม่ได้ปลูกบนสวนนะคะ อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เดินอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นนานะคะ พอหน้านาก็จะไถหว่านกล้านะคะทำนาเอาข้าวนะคะ แต่ตอนนี้เอามาลงมันนะคะ เป็นปีแรกนะคะ นี่ค่ะ